นี้นะครับได้มาที่ในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน นะครับได้พบท่านผู้บริการการเลือกตั้งจังหวัดน่านนะครับท่านผอ.เลือกตั้งเขตหนึ่ง นะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอ นะครับก็ได้รับฟัง นะครับการเตรียมการ การเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ตลอดจนการเลือกตั้ง ทั่วไปในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับการเตรียมการในส่วนของ ตำรวจนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย ในการป้องกันเหตุร้ายนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพร้อมด้วยอาสาสมัคร ของทางจังหวัดนะครับประจำทุกหน่วยเลือกตั้ง นะครับมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับเพื่อป้องกันเหตุร้าย ในภาพรวมนะครับ และก็ประสานงานกับทางท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้ง นะครับของจังหวัดน่านเพื่อควบคุมการปฏิบัติ ของการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ
มีการเอ่อ ดูแลหีบบัตรยังไงบ้างคะ
การดูแลนะครับ บัตรเลือกตั้งนะครับและหีบบัตรนะครับที่มีการส่งมานะครับทางท่านผอ.การเลือกตั้งนะครับได้ประสานกับทางที่ตำรวจนะครับทำการ ดูแลหีบบัตรและก็บัตรเรียบร้อย นะครับและวันที่เจ็ดนี้นะครับที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า นะครับหลังจากมีการเลือกตั้งล่วงหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมีการเก็บนะครับบัตร ที่มีการลงคะแนนนะครับแล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะครับกำกับดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยดูแลนะครับตลอดจนถึงวันที่สิบสี่ นะครับและนำ บัตรเลือกตั้งที่ผ่านการลงคะแนนไปนับรวมนะครับกับบัตรที่มีการลงคะแนนในวันที่สิบสี่ต่อครับ
ครับในภาพรวมของ <coughs> แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนี่คือในช่วงที่ผ่านมานี่มีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรไหม
เราได้มีการเตรียมการตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับโดยเฉพาะการป้องกันระวังเหตุร้าย นะครับโดยเฉพาะ มือปืนรับจ้าง นะครับหรือการประทุษร้ายต่อชีวิตและร่างกายผู้สมัครนะครับหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับได้สั่งการให้ท่านผู้บังคับการทุกจังหวัดทั้งแปดจังหวัด ตลอดจนศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคห้าดำเนินการนะครับทำการขึ้นบัญชี นะครับนำบัญชีมือปืนรับจ้างและผู้ก่อเหตุผู้มีความเสี่ยงนะครับในการก่อเหตุ นะครับประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทำการ ระดมตรวจค้นดำเนินคดีเป็นการปฏิบัติการเชิงรุก นะครับ ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับทั้งแปดจังหวัดนะครับยังไม่มีเหตุในการประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกาย กับผู้สมัครนะครับแต่ประการใดครับ